ห้ามพลาดกิจกรรมจากกลุ่มลิเวอร์พูลแฟนคลับลุ้นรับ gift set ลิเวอร์พูลแบบจุใจอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆ Coreball Cafe ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสัปดาห์นี้10 คู่วันนี้ 5 พรุ่งนี้ 4 วันจันทร์อีก1นะพรุ่งนี้นี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ที่เป็นคู่เอกนะฮะแต่วันนี้ฮะคู่ดึกเที่ยงคืนครึ่งนี่ถ้าอาร์เซนอลชนะเบรนท์ฟอร์ดจะขึ้นไปนำก่อนนะแล้วถ้าพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ออกเสมอเนี่ยจบสัปดาห์ matchday ที่ 28 นี่นะฮะอาร์เซนอลจะเป็นจ่าฝูงจะออกหน้านั้นหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ 5 คู่นะในเรื่องของสกอร์เนี่ยคู่แมนยูกับเอเวอร์ตันทุ่มครึ่งแมนยูนี่หลุดแพ้ฟูแล่มแพ้แมนซิตี้ฮะทำให้การล่าที่ 4 ที่ 5 นี่หนักแล้วนะฮะเพราะว่าตามวิลล่า 11 แต้มตามสเปอร์ 6 แต้มแต่สเปอร์มีเกมในมือนัดหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชนะเท่านั้นนะฮะแล้วนั่นหมายว่าโปรแกรมถือว่าโอเคเลยฮะเพราะว่าพวกเขาเจอกับเอเวอร์ตันซึ่ง 4 นัดหลังนี้ชนะทอฟฟี่มาแบบรวดเลยฮะทีมของเทนฮากและเอเวอร์ตันกำลังแย่นะฮะ10 นัดล่าสุดในลีกไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 5 แพ้ 5 ไม่ชนะนัดนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะฮะเตะที่โอลด์ทราฟฟอร์ดด้วยน้าแมวให้แมนยูฮะเฉือนเอเวอร์ตัน1-0 คู่4 ทุ่มเนี่ยบอร์นมัธกับเชฟยูบอร์นมัธได้เปรียบเยอะเลยนะฮะมันเป็นเพราะว่าเชฟยูนี่เป็นบอลหนีตกชั้นที่ไม่เอาไหนเลยน้าแมว ไม่เคยเห็นบอลที่หนีตกชั้นแล้วก็ใจไม่สู้อย่างเชฟยูโดนง่ายด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นบอร์นมัธซึ่งเพิ่งจะไปชนะเบอร์ลี่มา 2-0 กำลังใจเพียบนำมาโดยโดมินิกโซลันเก้นี่นะฮะ ก็ไว้ใจได้เตะในไวทาลิตี้ด้วยครับน้าแมวให้บอลมัดชนะสบายเลยครับ3-0 คริสตัลพาเลซกับลูตัน4 ทุ่มพาเลซแพ้สเปอร์เมื่ออาทิตย์ก่อนนะมาถือว่ามีฟอร์มนะสเปอร์เหนื่อยเลยนะฮะแต่ว่ามาได้3 ประตูใน 11 นาทีฮะทรงบอลของพาเลซแข็งโป๊กนะมาเตต้าเอเซ่อายูมีเอดูอาร์กลับมาแล้วด้วยฮะจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองก็แล้วแต่เลยนะฮะอันตรายลูตันนะโดยรวมเล่นดีแต่สังเกตไหมพวกเขาทุบทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ค่อยลงนะและเกมรับรั่วพร้อมโดนเพราะฉะนั้นน้าแมวให้คริสตัลพาเลซเป็นฝ่ายชนะนะครับ2-1วูฟกับฟูลแลมวูฟนี่ อาทิตย์ที่แล้วแพ้นิวคาสเซิลสบายเลยฮะแล้วตัวสำคัญแบบสุดๆนี่เจ็บหลายคนด้วยวางฮีชานมาเตอุสคุนยาเปโดเนโต้ก็ไม่น่าจะผ่านความฟิตนะฮะชูอัลโกเมส โฮเซซาผู้รักษาประตูฮะโอ้โหแบบนี้หนักเลยแล้วฟูลแลมกำลัง top form ด้วยไปชนะแมนยูที่โอลด์ทราฟฟอร์ดล่าสุดยิงไบรตันที่ลอนดอนนะ 3-0 โรดิโกมูนิสยิงเล่นยิงดีนะแฮร์รี่วิลสันอันเดสเปไลล่าอเล็กซ์อีโวบี้วันนี้ปาลินยากลับมาเป็นตัวจริงด้วยทุกอย่างจึงชี้ไปที่ฟูลแลมน้าแมวให้อย่างน้อยมั่นใจว่าเจ้าสัวน้อยไม่แพ้น้าแมวให้ชนะเลยฮะให้ฟูลแลมบุกชนะวูฟ 1-0 แฮ่ส่วนอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะเที่ยงคืนครึ่งไม่เคยมีนะฮะ7 เกมแรกในรอบปฏิทินของปีใหม่คุณยิง31 ประตูไม่เคยมีใครยิงได้30 ประตูแต่อาร์เซนอลเป็นทีมแรกตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลยิงมากที่สุดและยังเสียประตูน้อยที่สุดด้วยฮะฟอร์มแชมป์เลยนะปีนี้ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะแม้ว่าคู่ควรทั้งนั้นล่าสุดนะครับบุกไปยิงเชฟดู 6-0 ลุ้นความฟิตมาร์ติเนลลี่ไม่เป็นไรฮะทอสซาหรือไม่ก็กาเบรียลเชซุสพร้อมเสียบอยู่แล้วซาก้าฮาวเวสโอเรกาดเดแคนไลส์จอร์จินโย หนักแน่นแล้วกันนะวันนี้ต้องใช้แรมสเดลเฝ้าเสาประตูแทนลาย่านะเพราะว่าติดขับถ่าย เบรนท์ฟอร์ดเล่นไม่ดี4นัดหลังได้แต้มเดียวเองก็คือนัดที่เสมอเชลซี 2-2 ในบ้านตัวเองพวกเขาเจ็บเยอะนะไม่มีจอร์จเดซิวาบิยองเอมเบโบนี่ถือว่าหนักนะฮะหลังอย่างพินน็อกเงี้ยเบนมีเนี่ยหนักทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลซึ่งกำลังท็อปฟอร์มสุดขีดเล่นในเอมิเรตจึงได้เปรียบแบบครบวงจรและน่าจะชนะเยอะนะแมวให้อาร์เซนอลชนะ4-0นี่คือสกอร์ 5 คู่นะฮะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะชนะเอเวอร์ตัน 1-0 บอร์นมัธจะชนะเชฟยู 3-0 พาเลซจะชนะลูตัน 2-1 ฟูลแลมจะบุกชนะวูฟ 1-0 และอาร์เซนอลจะถล่มเบรนท์ฟอร์ด 4-0 ครับรอลุ้นฮะว่าแม่นหรือไม่แม่น <laughs>